สำหรับใครที่อยากโดเนทเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วก็สามารถโดเนทได้ผ่าน World Wallet ที่หน้าจอหรือว่าใต้ description ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะครับ Destiny นะครับ วันนี้จะลองเล่น Jax ใส่เวทดูว่าจะเป็นยังไง น่าจะ work ไอ้เชี่ยเจอดาเลียสสู้ไม่ได้ นี่ไม่เป็นไรอุดมการณ์เราแน่นหนา ช่วยเพื่อนฟาร์มก่อน จะดูว่า จะชนะไหมแมตช์นี้ ก็ถ้าไม่ชนะก็ไม่ลงแค่นั้นแหละ <laughs> พูดง่าย ตีสิเพื่อน cancel animation โชว์ เอ้ยเอ้ยตีไม่ได้ โอเคพอ กดไม่ติดหรือว่ากดไม่โดนก็ไม่รู้ ได้เรียบดูมาถึงอย่างนี้เลยนะ ฟินเล่นเลยนะมาถึงพาคีบไปตัวแรกเข้าเลนไม่ทัน เฮ้ยตีไม่ตาย โอเค สู้ไม่ได้นะเรียนสู้แบบสู้ไม่ได้เลยอะ ลองอุ้ยดึงใครดึงใคร อย่าเพิ่งที กวนนะดูมันดิดูมันยืนดิ เดี๋ยวก่อนรอเวล3ก่อน เวลาสู้ดาเลียสมี trick อย่างหนึ่งนะครับเวลามันหมุนนะ เวลามันหมุนตัวเขาเรียกอะไรปั่น เดินเข้าใส่มันเลยนะดันปั่น พยายามอยู่ตรงกลางเลยให้โดนรอบตัว ตายเองนะ ตายเองนะ ผมไม่สู้แล้วเพราะว่า minion aggro minion aggro ก็เวลาเราตีอีกฝ่ายแล้ว minion เรามันจะเดินมาตีเรา เยอะเกินถ้าตามไม่ตายผมตายเอง ไม่เป็นไรเขาเสียโกด มีอะไรบ้างวะโกดแฟตโอเค เดี๋ยวเรามันดึงเวิร์ด เฮ้ยไหวปะวะ ไปเร็ว โอ้มันมีแฟตอะ เอ้ย เกือบเร็ว ไปอยู่นู่นโอเค บอกแล้วสู้ไม่ได้กลับบ้านก่อน เฮ้ยเดี๋ยวคีปเวฟมาพอดี เอาเวฟนี้ก่อนรีบกลับ ตี ไปแหละ วาร์ปดิ มึงดูเลือดกูเพื่อน ดาเลียสกำหมัด ดาเลียสหาย น่าจะไปปักบัตร เพราะผมโดนนั่งไงกูว่าแล้ว มาดิ มาดี ปั่นเวิร์ดเราอะโอ้เชี่ย ไปไหนหนุ่มน้อย <laughs> โอ้ยผมไม่พูดให้ผมเกรงมากเลยกลัวแพ้มัน เฮ้ยมาวะ อยากเวทพังงาดวะ ลองเท้าก่อน ผมเอารูนไอ้นี่มานะ Hunter Genius เอามาลด cooldown เวลาค่าได้ นี่ 22% แล้ว ขนาดของผมยังไม่มีลด cooldown ดูไงวะ มาดูงี้ มียัง ลด cooldown 10 20 แล้ว นี่แหละ อะไรมาทำไม มาทำไมเขาอยู่หน้าป้อม อย่างวะ งงนะ
<laughs>
เอานะอย่านะอย่านะ ที่ปูดีกว่า เราจะฟาร์มจนกว่าเราจะมีของก่อนนะค่อยซ่า ผมว่าผมเล่นอัพ3ตามนะ เอาลด cooldown ดีกว่าเพราะว่า เราไม่เล่นสาย damage อะเล่นสายเวทอะ ถ้าหนึ่งไม่ได้ damage ก็กระจิตกระจอยไอ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าอย่า ไม่กล้าแล้วล่ะอุ้ยอยู่นู่นอยู่นู่นมีบูไหมมี บูเราหรือบูมัน บูมัน เอ้าผมยังไม่ทันตี เฮ้ยเฮ้ย ไปไหนไปไหน ไปไหน นี่ผมไม่ต้องแฟดก็ได้โดดตามไปแต่ว่ากลัวมันสวน ตีสวน เวลาเราเจอดาเลียสเราต้องอัด damage เร็วๆไม่งั้นมันตีครบ5 stack แล้วมัน ulti สวนเราตายเอง แก้ทางง่ายนะดาเลียส ดันแล้วครับ เอาเพลทก่อน100เอามาอีก100เอ้ยไปละ เดี๋ยวรู้กำลังมองมันนะครับทีมเรา เฮ้ยรองเท้าเดี๋ยวค่อยเอาอันนี้เนี่ย เอาเป็นกันไอ้นี่ดีกว่าตีธรรมดา มันบัฟมานะนินจาทาบิ เราแบบ ตีโจมตีกายภาพกันได้เยอะขึ้นเยอะ เอามากันไดเลียด สี่สูตรแล้วแป๊บเดียว เอ้าเบลออีกแล้ว เพื่อนเราจะเอาลิฟต์ เฮ้ยแฟดเลยเว้ย200เอง เวท ที่ผมออกลอนซอสมาอันแรกนี่คือเอามาลาดคีปง่ายๆนะ เราออกเวทนี่ลาดคีปยาก โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยายา ฟาร์มมาฟาร์ม เล่น jax ฟาร์มอย่างเดียวเลย เขาเรียก jax ฟาร์ม to win ยิ่งของมันเยอะแล้วเรา snowball ยิ่งเก่งนะ เอาปะล่ะ เอาปะล่ะเอาปะล่ะ ลอยมันดึง อุ้ยเชี่ยมปั่นโดน ไม่ทันมอง ดึงเร็วดึงเร็ว <laughs> ไม่มีแฟด เอ้ยไม่ใช่ไม่มีแฟดไม่มีปัญหา เออผมจะตีทำไมวะ กลับบ้านไปเลยนางหนูเราจะดันป้อมในให้แตก ไม่รู้มัน work ป่ะ กลับบ้านไปเลยนางหนู เฮ้ยมันมาวะ โอ้ไม่มานา ผมออกเป็นลิทเบน หรือว่า Infinity of the อันนี้ได้คลิ ถ้าเลือดต่ำกว่า 35% แต่ลิทเบนได้บวกอุ้ยได้ลดคูลดาวน์ลิทเบน จำไว้ไม่มีมานายาซ่า ไปด้วยดิ เฮ้ยอย่าเพิ่งดิ ฆ่าคนเดียวเลยมั้ง นี่ผมจะไปดวลดาเลียนใหม่ มีแค่ทินิตี้ ไม่น่าออกนี่เลยวะ เน้นสู้ดาเลียน ไม่น่าออกลบซีซีเลยน่าออกเกาะ เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องลบซีซีดาเลียนอยู่แล้วมันไม่มี เฮ้ย passive เวทแรงอยู่นะ270ถ้า2อะ 300พอกัน ดักก่อนดักก่อน โอ้ สู้ไม่ได้ damage เราช้าเกิน จริงไม่ใช่สู้ไม่ได้หรอกเราไปโดนท่าหนึ่งมัน เราไม่สนครับเราฟาร์มก่อน เดี๋ยวเราพังงานหลังเกมเพื่อน อย่าเพิ่งจบ เฮ้ยผมได้2ชิ้นนี้นะเกิดแน่นอน อะไรยอมอะไร ยังไม่พังงานเลยอะไรวะ ดัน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  ไปแหละ กันป้อมกลางก่อน ว้าว ลิดเบนก่อนใจเย็นนะลิดเบนก่อน ผมว่าผมไม่สู้ดาเลียนแล้วไม่มีจังหวะ เฮ้ยเพื่อนแป๊บดิ เพื่อนแป๊บนึง รอก่อน มาแล้ว ไอ้ที่เราเกิดนะ72มังกรนั้นมัน เอ้า อะไรมันวะ ไม่คนไม่ครบมันก็บวก อย่างวะ เฮ้ยมังกรเราได้ครบเลยเหรอวะเพิ่งเห็น เฮ้ย พ่อหนุ่ม เราออกมาเพื่อการหนีเลยโคตรแรง เฮ้ยคลิป ดักก่อน มันรู้แน่เลยวะ เออตายเองอย่า ทำไม อย่าห้าว อะไรวะใส่ธรรมดาหดไปเยอะ เอามังกรเลยเพื่อน เอามังกรเลยเพื่อน อ้าว กด ทำอะไรได้มั่งวะเนี่ยกู เร็วไปเร็วไปเร็ว ไปด้วยโอ้ ไม่ได้ทำอะไรเลย ได้มัน วู้ ตัวหนึ่งก็ยังดี เฮ้ยเพื่อนดันบนเดี๋ยวเราไปดันกลางให้ โอ้600แรงอะเนี่ย600แต่ไม่ได้ตี อย่าเพิ่งเอ็น ขอตีด้วย เฮ้ย retreat retreat แล้ว retreat no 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 เฮ้ยมันใครวะมาวะ มาแล้วได้เวลาโชว์รอ
มาแล้วได้เวลาโชว์หล่อ
เออ ยังไม่ มาร้อนมาร้อนเพื่อนมาร้อน อย่าให้มันเอา สกอร์เราก็ดิดไม่ได้แย่นะ แต่ว่าทำไมมันกากจังวะ เลือดมันก็น้อยนะซีซีมันก็ใช้หมดแล้วเราเบิร์นไม่ตาย ถ้าธรรมดามันจะอึดกว่านี้ โอ้ผมอยากลอง1-1สักตัว เราไปแจกดาเลียส2ตัวตอนต้นเกม อุตส่าห์เกิดปะวะ ได้หมวกยัง ยังไม่ขาดนิดเดียวจะเอาหมวก900 900 คนตีไปแล้ว ก็แรงนะตั้ง700ด้วย หายวุบวุบเลยดู หนูธรรมดามันแรงกว่านี้วะ กลับมาหมวกแป๊บนึงใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งบวก มีประจุนโดน เดินมาเดินมา มันไม่จบกดส่วนตายไปเนี่ย <laughs> โมมันจะสู้ไม่ได้ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเพื่อนมาแล้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ขอตีด้วยขอตีด้วย เฮ้ยผมจะไปเอา TF มึงอยู่ไหนเอ้ยอยู่นี่อยู่นี่ ตาเอ๋โอ้ ตีป้อมก็ได้โอ้ยอะไรอะไร อะไร อะไรกูเนี่ยอะไร มึนไปหมดล็อกมั่วไปหมด เอ มาดูดิ743เราต้องไป20,000โอ้ยเยอะอยู่นะ นี่ประมาณนี้ ข้อสรุปของคลิปนี้ก็ทำให้รู้นะครับว่า Jax สาย AP นั้นมัน กากครับ